ลืมไปว่าตรงนี้มีคนอยู่
ป้ายอะไรอ่ะ หืมยืนเกาตูดเลยตรงนี้เนี่ย สวัสดีค่ะ หนาวแล้วเอากางเกงสก๊อตไปขายดีกว่าพี่ โปรให้ลูกค้านะคะ สองพันห้าร้อย พอค่ะ กางเกงสก๊อตผ้าสำลีบางนะคะ สองห้าพอไหมพี่ อุ้ยสวยนะขอภาพหน่อยค่ะ
นี่ไปทะเล ไปทะเลได้เลยปะ
ได้ค่ะ สองพันห้าร้อยนะคะพี่จ๋า กางเกงสก๊อตการ์ตูน กางเกงลำลอง กางเกงนอนนะคะ สองพันห้าร้อย บาท ใครรับรีวิวส่งฟรีให้อีกนะคะ อุ้ยเป็นไง เลิศไหม อุ้ยไซส์ฉันเลยแก๊ป ดูดูนางเอกนางเอก <laughs> แก๊ปพี่ อุ้ยไซส์ฉันเลยอ่ะเธอ ใส่เด็กใส่เด็ก
ใส่เอสใส่เอส
เป็นผู้หญิงตัวเล็กน่ารักนะคะ โอ้ยน่ารัก
หนูตัวเล็กสเปคใครบ้างไหมคะ ต้องบอกอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ อุ้ย รุ่นนี้โปรให้ สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นกางเกงสก๊อตปน cotton นะ มีผ้า cotton ปนแต่งานสะอาดนะ
เอองานสะอาด
แอโร่พาสเทลค่ะ เอาไป สองพันห้าร้อย พอพี่จ๋า อุ้ย กบ
กบปะ
มีเยอะนะคะ
วานาวีอุ้ยลายหัวใจ
รุ่นนี้มีเยอะนะ
งานดีมากเลยนะพี่สะอาดเลยอะ ไม่น่าเชื่อนะ
เบาๆร้อยลูก
ขายราคาเท่านี้เอง
ใช่ ก็เราสัญญากับลูกค้าไงว่าเราจะอะไร นะ birthday sale ใช
Birthday Sale ไงเธอโอ้โหสอ่งพันเก้าคือสบายเลยนะราคานี้
เอาไป สองพันห้าร้อย พอค่ะ ลดไป สี่ร้อย นะคะ birthday sale ให้พี่ๆ ลูกค้าทักมา birthday sale มีอะไรบ้าง
มันจะค่อยๆมาเรื่อยๆทั้งเดือนแหละ Victoria's Secret
ว้าว สองพันห้าร้อย ส่งฟรีรีวิวนะคะ นี่ รุ่นนี้เป็นสำลีปน cotton งานสะอาดค่ะพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้
โอ้ย
สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะ แต่งานดี อากาศเย็นๆน่ะพี่จ๋า อุ้ยมีเชือกด้วยนี่ พี่ดูดิ น่ารักไหมมีเชือกด้วย เยอะมากนะพี่ สี่สิบห้าโลเลยนะคะ รุ่นนี้ โว้วสวยจัง มีทุกลายเลย
ว้าว
สกอตการ์ตูน
สวยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาลูกรีวิวครับ อุ้ย ขอบคุณค่ะ
ได้จ้าคุณพี่ ส่งฟรีให้ลอยรีวิว อ่า ปักหมุดนิดนึงนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสั่งได้เลยนะพี่
อุ้ย
โปรนะคะ สองพันห้าร้อย
น้องเป็นนกฮูก
จวดจ้าจวดจ้าเอาไปทำกำไรกันเลยพี่จ๋า อ้วนลองเอาสองพันห้าร้อย
อือหือ
หารสองร้อยดูดิอ้วน หาโทรศัพท์
สองพันห้า
คิดซะว่าอยู่งานวัดนะคะ เพลงมันๆ เท่าไหร่จ๊ะ สิบสองบาท
ต้นทุนถูกมากเวอร์
ถูกมากคุณพี่ สิบสองบาท อากาศเย็นๆนะเนี่ย กรุงเทพเริ่มเย็นแล้วนะคะ เอาไปขายกันมันๆเลย Victoria's Secret จ้า
โหย
เดี๋ยวเอา
ลายดอก
ฮูดกระทิงมาเปิดดีกว่า
สั่งกันได้เลยนะคะ
ลูกค้าจ๋า ใครจะสั่งนะคะ สั่งได้เลย เนี่ยงานค่อนข้างสะอาดเลยเนาะ
อืม งานดีสีสด
มีทุกไซส์เลย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมด
เนี่ย สีสดๆเลยพี่
แต่ปน cotton นะเนี่ย สำลี cotton
ใช่ผ้าคือผ้าดีอ่ะ
เฮ้ย เพลงดับแล้วอ้วน
ผ้าขายง่ายใส่สบาย
ได้ทุกวัย เป็นงานสีสด ไปคัดไปแยกเลยพี่ต้นทุนสิบสองบาท ขายยังไงก็กำไรกำไรนะคะ โอ้โห หมี หมีขั้วโลกเหนือ โอ้โห ลูกค้า
ลืม
เอารวมกับของที่สั่งพรุ่งนี้นะครับ น้องแคร์ได้เลยสิคุณพี่ ไม่ใช่มีปัญหา
ใจ
กำลังเต้นนะ
โอ๊ย แล้วมันเป็นเลขอย่างเงี้ย
ต่างชาติอะดิ เมงกะลาบาไป
ฮัลโหล ค่ะ
อยากเมงกะลาบา ใครมา
จ้า
เออ น้อง น้องเอาพัดลม
ค่ะ
ไปขายของกันก็ได้
ส่งได้ค่ะคุณพี่ คุณพี่ add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะ
น้องทำไม น้องขายเก่งจังเลย สวัสดีค่ะ โอ้ย
เบอร์โทรค่ะ
ลงใหม่เลยเมื่อเช้า
add เป็นเบอร์โทรนะคะ เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์นะพี่ มันมีมันมีให้ให้จิ้มเลือกที่ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรอะค่ะ ที่จิ้มเป็นเบอร์โทร
อุ้ย ตัวนี้ค่ะ จำพี่จ๋า โอ้โห ไม้แขวนเสื้อ พี่ดูดิ ออกมาจากไอ้นี่เลยนะ ไม้แขวนเสื้อเลยเนี่ย
ได้เลยค่ะคุณพี่ได้เลยค่ะ
ว้าวการ์ตูน สวยจังเลยอะลูกค้าไปขายถูกๆเลยสองตัวร้อยสามตัวร้อยสบายมากเลยอะต้นทุนสิบสองบาท
ค่ะ มาเนาะ
ต้นทุนถูกมากบางตัวมีเชือกนะคะ
อ๋อค่ะคุณพี่ <laughs> ได้เลยได้เลย
เนี่ยดูดิบางตัวมีเชือก ลูกค้าบางคนชอบแบบเป็นเชือกนะ
อ๋อ ได้ ได้ค่ะคุณพี่
ลายด่งลายดอกมีหมดเลย พี่ขายง่ายๆสบายๆเลยอ่ะ เอาไปกอง เอาไปเล เอาไปเทได้เลยนะ ราคานี้นะ
<laughs> ค่ะคุณพี่
อุ้ย เป็นคอตตอนสวยมากเลยเนี่ย
ได้
ดูดิ คอตตอนมีเชือกงานดีนะคะ
เออเดี๋ยวส่งให้อะค่ะพี่ เดี๋ยวส่งให้ก็คือแบบ ค่ะ ได้ค่ะได้
อืม ว้าว
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
นั่นน่ะโทรศัพท์ถ่ายรูป
ค่ะคุณพี่ ยินดีค่ะ
หัวเราะเป็นม้าเลย
เป็นแม่ค้าค่ะต้องพูดหวานๆหน่อย
ระวังหมดกัด
<laughs>
พูดหวานเกินหมดกัด ว้าวสีดำ เอ พี ที ไนน์ มีเชือก อันนี้ก็สอบละ สองพันเก้าร้อย ค่ะ คุณพี่เปิดเพลงหน่อยเถอะ
สองพันห้าไม่เหรอ
เออ สองพันห้าร้อย โปรนี่ว่าลืม ขายดีๆนะ
โปโลพี่
อันนี้ก็สอบเท่าไหร่ คุณพี่วัชรินทร์จ๋าลูกนี้ สองพันห้าร้อย ค่ะ คุณพี่ ออนอนง สองพันห้าร้อย ค่ะ โปรให้นะคะ ปกติ สองพันเก้าร้อย นะ
พิงค์ พี่สีสดมาก
เฮ้ย งานดีอ่ะ
จริงไม่น่าจริงๆไม่น่าได้หรอกละคัน
เออ เราก็ขายให้แบบ เออ ให้ลูกค้าเอาไปต่อทุนต่อยอดกันนะคะ
ให้นะคะให้ไปเลยพี่
ให้ มึงเป็นคนญี่ปุ่นปะเนี่ย
อ่ะให้
ให้ ไปเอามา นู่นน่ะ บางคนแยกสกอตนะคะ อันนี้ผ้าฝ้ายหรือสำลี มันมีสำลีกับคอตตอนปนกันนะคะ ในหนึ่งกระสอบนะ สำลีคอตตอนปนกันนะคะ
เนี่ย เนี่ยไม่ใช่สำลีนะ
แต่ผ้านิ่มๆเขาเรียกผ้าอะไรสแปนเด็กเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านให้อ่านก่อน เนี่ยพี่
อ๋อ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โพลีห้าเปอร์เซ็นต์สเปนเด็ก
มันเห็นนู่นไง
ผ้านิ่มๆอ่ะไม่ใช่สำลีนะอันนี้
อืม ผ้าบางพี่ ผ้าบางขายง่ายค่ะ โอ้โห เอาไว้โชว์นี่ไม่ต้องขายหรอก
เนี่ย
สปอนบ๊อบ
คอตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมคะแต่เนี่ยสำลี มันรวมผ้านะคะ
รวมใช่แต่งานดีนะคะ สองพันห้าร้อย พอพี่จ๋า โฮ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 คริสต์มาส มีทุกไซส์นะพี่ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีทุกไซส์เลยนะคะ
ดี เค เอ็น วาย ค่ะ เอาไปเลยพี่ ปกติขายอยู่ สองพันเก้าร้อย นะเนี่ยแบบเนี้ย
ลดไปเลยสี่ร้อยบา
อ๋อ ถูกนะเนี่ย
ท อุ้ยตัวนี้สวย มีเชือก บางตัวมีเชือกนะลูกค้า อุ้ยมุกดูตัวนั้นสิ
อืม
เธอ สนูปี้ อุ้ย อันนี้ลายเสือ เสือสาว แม่เสือสาว
สนูปี้ค่ะอุ้ย
น่ารักเนาะสนูปี้อ่ะ
สีสดมาก
อุ้ย เชือกฟาด มีเล็กมีใหญ่ลูกค้าขายง่ายๆ สบายๆ ต้นทุนสิบสองบาท
อืม
ตายแล้วถูกจังเลย เอาไปคัดไปแยกทำราคากันเลยพี่จ๋า พิงค์อ่ะตัวนี้ เอ้ย พิงค์หรือบิ๊กด็อกวะเนี่ย
ทิ้ง
พิงค์เออ ฉันเห็นหมา ฉันก็จะกลายเป็นบิ๊กด็อกนะ พี่เอเดี๋ยวยีอะไรให้หน่อยนะ Hollister ค่ะ โอ้ตัวนี้เป็นขาจ้ำเด้อ
อุ้ย น่ารักจังเลยเพนกวิน
โอ้โหตัวนี้ผ้าสวยจังเลยอ่ะ อันนี้ไซส์เธอในอนาคตเลยนะ
ฉัน ฉันไม่มีทางที่จะไปเป็นไซส์นั้น
โอ้ยดูดิพี่ตัวนี้ลายแบบลายวินเทจสวยมากเลยอ่ะ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เห็นแล้วหิว
ที่ไหนอยากกินช็อกโกแลต
เบาหวานต้องขึ้นแล้วแหละ โอ้ยสกอตเนี่ยพี่ โอ้โห สวยมากแบบออกแนวอารมณ์ overprint เลยอ่ะ
เนี่ย พี่ดูสีใกล้ๆ ใครให้กล้าให้ใกล้ดูใกล้ขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> ใกล้ซะ
คัดแยกเนาะ ไม่มีใครแหกให้ดูขนาดนี้นะคะ นอกจากโกดังผ้าสายสองของเรานะจ๊ะ โอ้ยพี่ ดูสิ นกอะไรเนี่ย
นกกระเรียน
เขาเรียกนกกระเรียนหรือนกกระเรียง
นกกระเรียน
อ๋อเหรอ
เป็นสัญลักษณ์ประจำบ้านเกิดฉันเอง
บ้านอะไร ญี่ปุ่น โอ้โห สปอนบ๊อบ พี่ สปอนบ๊อบอีกแล้ว แต่ตัวใหญ่นะนี่
น่ารัก น่ารัก
โอ้ผ้าคอตตอนก็แบบบาง ผ้าบางสะอาดนะ รวมผ้าก็ได้ว่าได้เลยพี่จ๋า
ลายคริสต์มาส
คือ คิดว่าน่าจะเกินสองร้อยป่ะวะผ้าบางเยอะเนาะ แต่เดี๋ยวนับให้อีกทีกำลังนับอยู่นะ
ไปละ
นับบอกพี่เอแล้ว
นับยัง
ยับ
นับอยู่เนาะ มีเท่าไหร่นะร้อยลูกเหรอ
อืม
ร้อยลูกเท่านั้นนะคะ จัดได้จัดเลยคุณพี่
ให้ราคาเบาไปเลย ให้ราคาลูกค้าแบบเอาไปขายง่ายๆนะ ต้นทุนสิบสองบาท
ถ้ามีสิบยี่สิบลูกนี่ไม่ขายนะ ราคาเนี้ยนี่ขายสองพันเก้านะ
ไม่ขายหรอกค่ะพี่ มันมีเยอะนะคะ
ไม่มีร้อยลูก
<laughs>
ดิสนีย์
บินมาเองเลยป่ะวะร้อยลูกอะ
ใช่บินขึ้นเครื่องมา
<laughs> มึงเอาขึ้นเครื่องมาเลยเหรอ
เออเอาขึ้นเครื่องมาเอง
อุ้ย
โหลดมาเลยนะนี่แบบ
โอ้โห โหลดโหลดใต้ท้อง
คนรวยเนี่ย
เปิดเพลงหน่อยสิ
เป็นคนแบบ
เป็นคนรวยมากเลยเนาะ
ประเทศไหนนี่ฮะ
โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่มีเพลงอื่นแล้วเหรอวะ
มึงก็เลื่อนหาดิ
มันรันมันรัน
อุ้ยน่ารักรองเท้าแตะ สามรอบแล้วเปล่าวะ
มันกดได้ที่เดิมอ่ะ
โอ้ยดอกตัวนี้ผ้าบางสวยมากเลยอ่ะพี่พี่
Victoria's Secret โอ้โห
วิกตอเรียหลายตัวแล้วนะ
เออ
บางตัวมีเชือกงานสาดใช้ได้พี่ สองพันห้าร้อย พอค่ะโปรให้เลยร้อยกระสอบ สองพันห้าร้อย นะคะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่รวมกันมีทุกไซส์เลยพี่จ๋า เนี่ยพี่ดูดิ ลายเสือ สองพันห้าร้อย นะคะ ไซส์ยันสี่สิบเลยเนี่ย
ขายง่ายนะพี่ตัวละ
มันบางตัวมันเป็นเชือกมันผูกได้อะ
เออ ขายตัวละยี่สิบบาทก็กำไรนะเนี่ยบอกเลย
มึงขายทำไมยี่สิบ
เอ้าเผื่อใครแบบเขาร้านทุกอย่างยี่สิบไง
สามตัวร้อยนี่ง่ายๆเลยกำไรหน่อย
เออต้นทุนแค่สิบสองบาท
สิบสองบาท แต่บางตัวมันเป็นแบรนด์บางคนก็แยกขายเนาะมึงขายตัวเท่าไหร่ตอนนั้นอะห้าสิบ
ห้าสิบหกสิบอะ
ห้าสิบหกสิบคือกำไรเยอะมากเลยนะ
ใช่
เนี่ยพี่ประสบการณ์ตรง
ขายปลีก
มุกเขาเคยเอาไปขายปีก
เนี่ยเอาไปขายเองอะเนี่ย
ตัวละห้าสิบหกสิบเลยนะเขาคัดหัว Victoria's Secret ค่ะ เล่าให้ลูกค้าฟังนี้ซื้อบ้านได้กี่หลัง
โอ้โหยี่สิบห้าหลังนะ
โอ้โหย รถกี่คัน
อืมเออสามสามสิบสองพัน
พี่ต้นทุนสิบสองบาทแล้วก็ขายคัดหัวขายก่อนตัวละห้าสิบหกสิบที่เหลือที่เหลือขายเทเลยนะ พวกน้ำ
<laughs> รถของเล่นอะ
จักรยานในเอม
รถของเล่น วิกตอเรียอีกแล้วคุณพี่
ไอ้บ้านยี่ห้าหลังนี่คือโมเดลนะพี่
เออ
ตัวเล็กๆอะที่ตุ๊กตาบาร์บี้อยู่อะ
เออ มีกำไรแน่นอน ฮันลิสเตอร์
ได้หลายพันเลยนะลูกหนึ่งกำไรอะพี่ เอาไปคัดคัดนะ จับเซ็ตสก๊อตจับเซ็ตการ์ตูนนะ ที่เหลือเศษเศษก็ขายราคาถูกๆไปพี่ ยี่สิบก็ให้พี่ดำไปขายอะน้ำสองอะ
อืม ขายยี่สิบบาท
พอ
ขายหัวเสร็จแล้วอะ
คัดหัวเสร็จแล้วน้ำสองขายยี่สิบ
อืมมีแต่ไม่มีขาดทุนเลย
เออ โคตรกำไร
วิกตอเรียอีกแล้วโอ้โหมือดำมากเลยอะ
ไม่ใช่จริงๆมุกเป็นคนขาวนะ
กล้องมันกล้องมันเฟก
ขาวแบบขาวผ่องเลยอะ
ขาวปึ๊ดเลยนะ <laughs> ขาวปึ๊ด
ขาวผ่องเป็นยองใหญ่
ขาวปึ๊ด
ขาวเหมือนสำลีเม็ดในเลยพี่เอ้ย
ใช่ กล้องมันลวงตา หูย
หมี
ได้เยอะนะเนี่ย
เยอะมากเลยอะ ผ้ามันบางไง
อ
มันไม่ใช่สำลีล้วนๆ
ืม
แต่สำลีก็น่ารักนะดูดิสีสดนะพี่
<coughs> โอนนะวี
โอ้ย เยอะเนาะ อะไรอะ ดราก้อนเนาะ จุลศิก
เบนชอบอย่างเงี้ย
แชปค่ะ
จุลศิกลูกค้า
น่ารักเนาะ
จุลศิกพาร์ค
มีเชือกด้วยอะ
ใส่แล้วเหมือนอยู่ใน
ป่าเมซอนเนาะ
หนังเลย
ใส่ปุ๊บนึกว่าไดโนเสาร์วิ่งตามนะคะ ไม่ใช่นะ
<laughs> ใจเย็นๆนะ อย่าวิ่งหนีนะพี่ มันเป็นเหมือนสามมิติไง แบบ
ให้ดูทุกตัวเลยพี่ แอล แอล Bean ค่ะ ใครจะสั่งทักหาแอดมินได้เลยนะพี่ เดี๋ยวมีน้องแอดมินตอบนะคะ โอ้โห สกอต มีทุกลายเลยพี่ สกอต ลายดอก ลายการ์ตูน
เนี่ย ลายของขวัญ ลายมันน่ารักนะ
มีทุกไซส์นะคะ มีเล็กมีใหญ่รวมกันนะคุณพี่ ไซส์ฉันก็มี ไซส์เธอก็มี
มีทุกไซส์ไง
อืม มีไซส์เล็กมีไซส์ใหญ่เลยอ่ะพี่
เนี่ย ลายน่ารักไหมคุณพี่
เด็กโตโตก็ใส่ได้นะ เด็กวัยรุ่นก็ใส่ได้ ผู้ใหญ่ก็ใส่นะ ลูกค้าใส่มาเลยเนี่ย เธอจะเป็นยังไง
เอาเอ็มมาเลย เอ็มนี่ cover เพลงนี้ตลอดเลยนะ
จะลองได้แล้วมั้งนี่
อุ้ยขาจ้ำอีกแล้วน่ารักมาก
หลายตัวเหมือนกันเนาะค่ะจำบางคนแยกทำราคานะพี่ ตัวไหนดูพี่สภาพใหม่ๆทำราคาได้หรือเป็นแบรนด์พี่ก็แยกเป็นหัวผ้าไปเลยนะคะ
อุ้ยมีแถบด้วยอย่างกับกุจจี กุจจี
Gucci Gucci รวมเนื้อผ้านะ คิดสภาพดีนะพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียคิดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แต่ไม่ไม่ขาดทุนแน่นอนนะพี่ กำไรแน่นอน แยกเลยตัวสวยมากตัวสวยน้อยนะคะ แยกทำโอ้ยคิตตี้ <laughs> คิตตี้ นี่ บางตัวก็สวยมาก บางตัวก็สวยน้อยพี่
น่ารักมากเลยบาร์บี้มากเลยตอนนี้
อืมอุ้ยดูขาดิ
ขาแบบตุ๊กตา
โอ้ สีชมพู ใครเอาไปรีดเนาะ
แก๊ปอืม
น่าจะแบบดูสวยกว่านี้
กางเกงสก๊อตบนลายการ์ตูนโปรโมชั่น สองพันห้าร้อย ปกติ สองพันเก้าร้อย นะทุกคน
ขายให้ถูกๆเลยคุณพี่ โอ้ย สวยจังเลยอะปลาดาว
อืม
โอ้ยคุณพี่ พูดจริงพูดเล่นนี่
อะไร
พี่อมพรบอกสองพันได้ไหม
<laughs>
<laughs>
หยอกกันใช่ไหมคุณพี่
หยอกหยอกใช่ป่ะพี่
คุณพี่ก็เย้าน้องไปเรื่อยนะ
<laughs> เยา น่ารักจังเลย
คุณพี่อย่าเย้าน้องเล่นสิคะ
เย้าแรงไปหน่อย
น้องตกอกตกใจนะนี่
อุ๊ย ตกใจจริงๆ หายไปเลยพี่มอออกไปเลย
<laughs>
เย้าแรงไปหน่อย
หยอกเหยาหยอกเหยา
น้ำท่วมแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
โห
อืมเป็นไงล่ะ
ฝนพรำ
<laughs>
ฝนพรำมาสามรอบแล้วพี่
มันไปเองนะ
แต่เพลงมันสนุกเนาะ
เพลง เพลงมันน่ารักเราก็ ฟังไป คุณพี่สองพันห้านี้ก็คือแบบถูกมากเลยนะ งานดีด้วยนะเนี่ย
งานดีค่ะพี่ ค่อนข้างสะอาดเลย กลัวไหมน่ะ พี่มันไม่ต้องขายหน้าหนาวนะ
ขายได้ทั้งปี
ขายได้ทั้งปีค่ะ รุ่นเนี้ยขายขายทั้งปีเลย ตั้งแต่มกรากุมภา มีนาเมษา
มกรากุมภา
มกรากุมภา
ขายได้ตลอดคุณพี่จ๋ามันเป็น
ขายตั้งแต่เดือนอะไรมุก
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
มีนามีนาเมษาโอ้ยได้ทุกเดือนเลยพี่เอ้ย
ขายดีขายได้คุณพี่
ดูดอกสิ
ไม่ต้องหนาวก็ขายได้นะรุ่นนี้
ก็อยากจะร้องเพลงให้ลูกค้าฟังแต่ว่ากลัวลูกค้าออกอะ
<laughs> ก็เป็นลมไปแล้วมั้ง
<laughs> เน็ตหลุดไปแล้วมั้ง อุ้ยดูดิ โบน่ารักมากอะ ค่าขนส่งประมาณสองร้อยคุณพี่ จัดส่งทั่วประเทศหรือลูกค้า สะดวกมารับเองหน้าโกดังก็ได้นะคะ เปิดทุกวันหยุดสิบหกวันเดียวค่ะ โอ้โห ดูสีดิ สีมาลิงกิงก้องมากเลย
อืมเดี๋ยวลองกองแกง
เออ
สละน้องน้องแนง
นี่ตัวนี้ค่ะตาม
ดาร์ตก็มาวะ มีดาร์ตด้วยพี่
ดูม่วงจ้องซับ มีทุกสี มีทุกแนว มีทุกสไตล์ในหนึ่งกระสอบเลยนะคะ
เนี่ยคุณพี่สีสดสดผ้าใหม่ๆเอาไปเลย
เออเก็บ เก็บแดงไว้ดิสวยดิ สตรอ
นอติ
มีคนรับแล้วค่ะกระสอบรีวิวมีคนรับแล้วค่ะ เราส่งฟรีให้เฉพาะกระสอบรีวิวนะคะคุณพี่ถ้าเป็นกระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะคะ สองพันห้าร้อย พี่งานใช้ได้เอาไปไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะใครขาดทุนเอาไม่เอาฟันหัวไอ้มุกเลยพี่
<laughs> พี่คิดดูดิถ้าขาดป่านเนี้ยไปนานแล้วนะหัวเนี่ย
เออนี่หัวมุกยังอยู่บนบ่านะพี่
อืม แต่ถ้าลูกค้ามาดักฆ่าเมื่อไหร่ก็แปลว่าน้าก็มาเจอกันแล้วนะ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียมีน้อยพี่คิดได้สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบพอนะคะให้ดูทุกตัวเลย อุ้ย
มิกกี้เมาส์ดิสนีย์เลย
ฉันก็เจอมิกกี้เมาส์ป้ายดิสนีย์เหรอ
อืม yes
อ๋อนี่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  ดิสนีย์เหมือนกันเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
โอ้ยสวยอ่ะพับครึ่งได้ปะสามตัวเรียง
ก็ทับไปเลยเธอ อืม
ป้ายอ่ะวางเลยโอ้โห แคปหน้าจอเลย สองพันห้าร้อย บาทพอค่ะมีให้หนึ่งร้อยกระสอบนะคะคุณพี่ แคปหน้าจอสั่งน้องแอดมินได้เลยบอกว่าได้โปรโมชั่นรีวิวอีกลูกค่ะ รีวิววันไหนอีกคะพี่อยากรับรีวิวเดี๋ยวก่อนคุณพี่เดี๋ยวจะสลับรีวิวไปให้เรื่อยๆนะคะใครติดตามคลิปต่อไปเป็นสเวตเตอร์ hood นะคะสวัสดีจ้าพี่ดวงเดือนทุกคนจ้าติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ